มุ่งหน้าไปสังขบุรี ไปเที่ยวสะพานมอญกัน
อีก190 โล
อีก190 โล
จากที่เราทำงาน
ทิวทัศน์สวยงามมาก
อะไร เสือ
เสือ
หัวเสือ วัดป่าหลวงตาบัวอ๋อยานสัมปันโน อ๋ออยู่ตรงนี้เองวัดเสือ ที่ออกเป็นที่เป็นข่าวกันอ่ะ อยู่ตรงนี้เอง
วิวสวยเนาะ อีกกี่โลถึง ไอ สะพานสังขบุรี
อำเภอสังขะ
อำเภอสังขบุรีกี่โลนะ
ประมาณ 16 โล
อีก16 โล
จะไปสะพานมอญกัน
ถึง จะไปสะพานมอญกัน
ติดพม่า
เดิน
ฝนตก
เดินข้ามเชื่อมไปกันหากันได้เลยใช่ปะกับพม่าเนี่ย
ได้เลย พม่าก็เดินฝั่ง
แบบ ทางแบบ คดเคี้ยวนี่ฝนกำลังตกนะคะ ถนนลื่นมากเลยต้องค่อยๆขับ
ห่างจากตัวจังหวัด230โล
ห่างจากตัวจังหวัดใช่ไหม
จังหวัดกาญจนบุรีอ่ะ
อันนี้ถ้าใครขับรถไม่แข็งนะคะ ไม่ชำนาญพอนะคะ ก็
นี่ไง15 โล
แนะนำ
อีก 15โล
ไม่ต้องมานะคะ เพราะว่า มันขึ้นเขานะคะ แต่ทิวทัศน์สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกนะคะที่เรามากันนะคะ อันนี้คือฝนกำลังตกนะคะ หมอก บน ภูเขานะคะ อันนี้กำลังขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาขับค่อยๆด้วยนะ ถนนลื่น นี่นะคะ ถ้าใครจะมานะคะ สะพานมอญนะคะอำเภอสังขละบุรีนะคะ แนะนำให้เดินทางกลางวันนะคะ เพราะว่าเป็นป่าเป็นเขานะคะ ถ้ามากลางคืนทางเปี่ยวมากเลยนะคะ แนะนำให้เดินทาง กลางวันกันนะคะ
ขึ้นเขา80โล
ขึ้นเขา 80 โล ไกลมาก อันนี้คือ อุ้ยระวังนะ หักศอก ถนนลื่น มาหน้าฝนต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าถนนลื่น มีแบบหักศอกหักศอกเลย อันตราย อันนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ 17 นาฬิกา 23 นาที ระวังนะพี่ เพราะว่ารถมันสวนทางกัน อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะคะ ดู ฝนละอองฝนนะคะ ค่อยๆลงนะ ทางชันมาก อันนี้ทางก็จะหักศอกหักศอกเลยนะคะ ขับแป๊บเดียวก็หักศอก พี่ขับเหยียบปล่อยเกียร์ปล่อยดิ
เหยียบปล่อยเหยียบปล่อย
เออเหยียบปล่อยเหยียบปล่อย ก็มีหักศอกด้วยนะ อันนี้ขึ้นเขานะคะ คือรถสวนทางกัน ใครขับรถไม่เก่งแนะนำไม่ต้องมานะคะ พอๆกับเขาค้อเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นเขานะคะ อันนี้มีแต่ป่านะคะแต่ป่าแต่เขา ฝนก็กำลังตก ขับค่อยๆขับนะพี่ค่อยๆปีน โอ้ย ดูแบบ โอ้ ล้อรถเราไม่ดีนะพี่เนี่ย โอ้ เสียงอะไรอะ ล้อฟรี
เหยียบแล้วฟรี
ฮะ
ล้อฟรี
เออ ล้อรถก็ไม่ค่อยจะดี นี่ขนาดเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วเนี่ยอันตรายมากเลยนะคะ
ตัวลื่น
ยางต้องดีพร้อมนะคะ ถ้ามาหน้าฝนนะคะ อันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนไป ครบปียัง
ยังนะ
ครบปีเลยนะคะ ยางก็
ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงปีแล้วมั้งเออล้อยังฟรีเลยนะคะ
เปลี่ยนยังไม่ถึงปีล้อยังฟรีเลย สูงมาก
ต้องแบบว่า
ต้องโฟวิน
ต้องโฟวินอย่างเดียวพี่ระวังลงนะ
ถ้าโฟวินนี่ฟรี ไม่ถ้าฝนไม่ตกมันไม่ฟรีหรอกฝนตก
มาต้อง ใช่ ถ้าฝนตก
แล้วมันฟรีตอนที่มันต้องเบี่ยงขึ้นอ่ะ
พี่ขับดีๆนะ
ให้รถตู้ไป
อันนี้มีแต่เขาทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ระวังถนนลื่นนะ ขับค่อยๆไป อันตรายหน้าฝนด้วย เมื่อกี้กลัวมากเลย มันฟิวฟิวฟิว
แบบมันเหยียบส่งไม่ได้มันหักศอกไงต้องเหยียบ แต่ไม่สะบัดนะ
สะบัดไหม
ไม่ ถ้าเป็นวีโก้สะบัดใช่ไหม เคยเล่ารถเอกคันเก่าวีโก้ หมุนเลย <laughs> ขึ้นเขาค้อฝนตกนี่แหละ น่ากลัวที่ไหนเลย
ขึ้นเขาตลอดเลยนะเนี่ย
แบบนี้ต้องโฟวิน แต่ถ้าไม่ฝนตกไม่เป็นไร แต่ถ้าฝนตกแล้วหักศอกนี้ต้องโฟวิน งั้นหมุน
พอๆกันเลยนะกับเขาค้อนี่พี่เนี่ย พอๆกันเลยนะกับเขาค้อเนี่ย
แรกๆก็ไม่ค่อยชันนะใกล้จะถึงแล้วชันกัน
สูงมากดู
เวลาใกล้ถึงแล้ว10 โลสุดท้ายเนี่ย
มีแต่เขาเลยอ่ะ อันนี้เหลือกิโลแล้วเนี่ย
สิบ อีก10 โล อีก10 โลสุดท้ายที่ชัน
ชันมากเลยเนี่ยดูแบบชันมากเลย
อันตรายมาก แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เท่าไหร่
พี่ค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยนะคือแบบมันช่องไม่น่าแล้วมันให้วิ่งคนละเลนเลยเนาะ มันเล็กมากเลยอะพี่ค่อยนะ รถ ต้องใช้เกียร์ต่ำตลอดนะเนี่ยคือลงเขาแล้วเนี่ย ป้ายเขาจะบอกตลอดใช้เกียร์ต่ำตลอด โอ้โหแบบ อันนี้ต้องลงแล้ว อันนี้ใกล้ถึงนี่ขึ้นเขาตลอดเลยนะคะ
ใกล้ถึงแล้ว
นี่นะคะ
เหมือนขึ้นสวรรค์เลย
นี่ สวยมากเลยนะคะ
<laughs> สวย
นี่นะคะ ใครขับรถไม่เก่งนะคะแนะนำไม่ขับมานะคะ อันนี้คือเรามาฝนมันตกนะคะเมื่อกี้นั้นเหยียบขึ้นแบบ เกือบถอยหลังเลยนะคะ
อีก5 กิโล
อีก5 กิโลถึงสังขะแล้วนะคะ
นี่ไงสะพานมอญป้ายสะพานมอญแล้ว
นี่ค่ะ
พอดีบ้านเราอยู่แถวเขาค้อพัทเบิร์ก ครับ
ตอนขึ้นมาแรกๆก็ไม่ชันเท่าไหร่นะคะใกล้จะถึงในแบบ
ขับบ่อย
ป้ายตามทางเขาจะบอกตลอดทางเลยนะคะว่า ใช้เกียร์ต่ำ เมื่อกี้นะคือถ้าดอกยางไม่ดีนะคะ ไปเลยอะค่ะร่วง ต้องขับต้องเก่งนะคะคนขับต้องเก่ง ต้องรู้ทักษะในการขับนะคะ ยินดีเข้าสู่สะพานมอญนี่นะคะ
นี่ไงสะพานมอญ
มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ที่ ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกเราจะเพิ่งลงไปนะ อันตราย
นี่ยังไม่เท่าแม่สอด <laughs> วันนี้แม่สอดจังหวัดตาก
อะไร
เขาแม่สอด กลางคืนลงไม่ได้นะเขาแม่สอดต้องนอนก่อน ยังไม่ได้ไปสะพานมอญเลยฝนตก
พี่ค่อยๆขับนะ
กะว่าจะมาช่วง6มาถึง6 โมงเย็นพอดีเลยเนี่ยนี่5 โมงครึ่ง
พรุ่ง นี้เช้าค่อยไป ไปหาโรงแรมนอนก่อน
ขับรถไปดูก่อนก็ได้
อันนี้ต่อเขตพม่าเลยใช่ปะ
ไม่ พม่ามาทางพม่าตอนใต้
พม่าตอนใต้เหรอ
อืม เขาเรียกว่าแถวทวาย แล้วข้างหน้าสว่างนะฝนไม่ตกเลย หน้าตัวอำเภอ ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ เสียงฟ้าร้อง ฝนตกตลอดทางเลย
อืมสวยเลย นี่คือสะพานมอญเลย นู่นไปสะพานมอญ นี่สวยมาก เป็นแนวแบบมอญพม่าเลยนะ
แบบมอญพม่าเลยนะ จะไปสะพานมอญเลยพี่ โอ้ยฝนตกแรงพี่ไปหาที่พักก่อนเถอะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอสังขะกาญจนบุรีนะคะ นี่ ฝนกำลังตกนะคะ ตกแรงมากเลยนะคะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะข้ามไปฝั่งตรงที่เป็นสะพานมอญนะคะ พอดีฝนตกแรงก็เลยต้อง นอนตรงนี้นะคะ แต่ก็ไปฝั่งตรงนู้นก็ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ขอนอนพักตรงนี้ก่อนคืนหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปสะพานมอญกันนะคะ ตอนนี้ฝนตกแรงมาก หลบเข้าไป หลบเข้าไป